สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม หลังจากไปเที่ยวถ้ำโพธิสัตว์มาครับผม นี้พามาขุดต่อหม้อเสาศาลาวัดนะครับผม นี่ก็งานจ็อบครับผมอยู่แถวบ้านครับผม ช่วยวัดครับผม นี่ก็21เสาครับ ใครสนจิตสนใจบริจาคเสาก็ติดต่อได้เลยครับผม คอมเมนต์มาเลยครับ ช่วยกันทำบุญครับผม นี่ก็มาขุดช่วยทำบุญครับทำบุญที่วัด นี่ก็เพิ่งมาครับผมฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับมืดมาแล้วพี่น้องจะเสร็จทันฝนไหมก็ไม่รู้นะก็หลุมใหญ่อยู่ครับหลุมใหญ่อยู่ นี่ก็5หลุมแล้วครับ5เสาแล้วโชเฟอร์ติดสวนแตงครับผมช่วงนี้ฝนมาก็ทำสวนทำไร่ไปก่อนครับช่วงนี้มีงานแต่ก็เหมือนเดิมครับผมทำไม่ได้พายุเข้าเหมือนเดิมครับผมดูฟ้าเลยครับไม่มีแดดไม่มีแสงแดดเลยครับใครสนจิตสนใจมีงานมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับผม รับทำทุกอย่างครับผมนี่เขาจะทำศาลาใหม่ครับผม เดี๋ยว วันไหนที่ว่างๆแล้วรีวิวรถให้ดูครับผมรีวิวรถแมคโครให้ดู แล้วอีกคลิปหนึ่งก็จะรีวิว6ล้อนะครับ6ล้อเครื่องเล็กแต่ทำไมถึงวิ่งดินได้นะครับดินหนืดๆบ่อชันๆแบบ หนืดๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับทำไมถึงจะไปได้นะครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับผม พบกับ คำใหม่เหมือนเดิมครับผมโชเฟอร์ประจำครับผม รถมันน่าจะคันใหญ่เกินไปนะพี่น้อง มันขุดยากครับผม แคบครับผม ตรงกีมันใหญ่เกินครับผมมันทำยาก ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ขุดไปเรื่อยๆครับ เขาก็เตรียมเหล็กเตรียมอะไรพร้อมจะ ตั้งเสาทำตอหม้อแล้วครับ ฝนเขาก็รีบทำครับกลัวฝนตกนะ เอวยังแน่นๆอยู่ครับเอวแน่นๆอยู่แบบ ยังขยับนิดเดียวเองใช้ได้อีกนานครับรถคันนี้ บำรุงอีกนิดหน่อยครับผม เหมือนรถใหม่เลย ฝนก็เริ่มรินๆแล้วพี่น้องครับ นี้ก็ขุดออก แถว ที่สองครับแถวกลางๆก็เอา โยนดินออกไปไว้ขอบๆครับเดี๋ยวได้มาถมอีกครับผม ได้มาถมตอม่ออีกครับได้มาช่วยถมตอม่ออีก เดี๋ยวคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมตอนมาถมตอม่อเดี๋ยวผมพามา ชมอีกครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ